สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเอพาทุกคนมาเที่ยวข้างในเมืองย่าโมนะคะ นครราชสีมานะคะเข้ามาในตัวเมืองเลยนะคะ คนเยอะมากๆเลยตอนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดต่อเนื่องหลายวันนะคะ วันเข้าพรรษา ก็คนเยอะมากๆเลยดูสิคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะ ก็พา พ่อแม่มานะคะ มาไหว้ ย่าโมนะคะพ่อก็มีการบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ ให้ดูบรรยากาศย่าโมกันนะคะ ท้าวสุรนารีย่าโมนะคะ
อืม ได้รองเท้าสวย ซาแล้วขา ซาแล้ว มาถึงแล้วย่าโม เอ้ยร่มเย็นดีเนาะ
ไป
อืม
มาถึงแล้วย่าโม
นั่งก่อนพักก่อน เออเนาะ
มาฮอดย่าโมแล้วจ้า
มาฮอดย่าโมแล้ว
มาไหว้ย่าโมแล้วจ้า
แม่ย่าโมนะคะอยู่ห่างจากบ้านของเอนะคะขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเข้ามาในตัวเมืองค่ะก็วันนี้นะคะผู้คนเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็มากราบไหว้ขอพรท่านแม่ย่าโมกันค่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดต่อเนื่องนะคะ ถึงวันที่สองสิงหาเลย ก็มาสักการะบูชานะคะ เดี๋ยวขอกราบท่านก่อนนะคะ
มาไหว้ขอพรกันค่ะ เอก็มีสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็เรื่องเอ่อ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะ ก็ มาขอพรมากราบไหว้แม่ย่าโมนะคะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจเราแบบว่า เหมือนมีอะไรมามาช่วยมาช่วยให้เรามีความรู้สึกที่ปลอดภัยขึ้นนะคะ ก็เลย ชวนพ่อแม่นะคะมาไหว้กันนะคะ แล้วก็เคยบนไว้ด้วยก็เลยมาไหว้แก้บนแม่ย่าโมด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะพาทุกคน
เที่ยวโคราชนะคะ
ลอดประตูชุมพรนะคะเขาบอกว่าลอดแล้ว
ลอดประตูชุมพรค่ะ
จะโชคดีอ่า
จะโชค
คือประตูชื่อประตูชุมพลนะคะ
ประตูนี้นะคะ
เอเรียกผิดนะคะ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะประตูชุมพลค่ะ
ลอดประตู
เขาว่าลอดประตูนี้แล้วนะคะ ก็จะมีสิ่งดีโชคดีนะคะ
ขอให้ ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยด
ที่หนึ่งนะคะ
ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี
นี่เลยค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
มาค่ะแม่ ที่หนึ่ง นี่มารางวัลที่หนึ่ง
รอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมาเจอรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ <laughs> รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะก็พาทุกคนมากราบ แม่ย่าโมนะคะ ที่นครราชสีมานะคะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวหลายวันเลยทำให้มีผู้คนมากราบไหว้ท่านเยอะมากๆเลยนะคะ ก็นำบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ถ้า อยากจะสักการะกราบไหว้แม่ย่าโมนะคะ ก็มาได้นะคะที่โคราชนะคะนครราชสีมานะคะ ตรงนี้แดดกำลังออกเลยร้อนมากๆเลย บรรยากาศข้างหลังนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะชอบกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามฝากกดติดฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณ